สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูแปลงนาของพ่อประเสริฐนะครับ ที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นาคุณพ่อประเสริฐนี่เมื่อก่อนได้ใช้เทนเดอร์นะครับย่อยสลายข้าวดีดเมื่อก่อนเป็นข้าวดีดเยอะครับ นาสิบเก้าไร่ได้อยู่ประมาณสองตันครึ่งครับเป็นข้าวหางนะครับนี้ <coughs> ข้าวหางข้าวดีแต่ตรงนี้จะเป็นข้าวข้าวดีนะครับข้าวโอเคเลยครับตอนนี้ รวงขึ้นมาออกกำลังออกรวงเป็นเกสรอย่างงามเลยครับ ขึ้นพร้อมกันเลย มีบ้างตามคันนาจะมีพวกข้าวหางข้าวอันนี้ครับข้าวดีดข้าวหางนี่ครับมีตรงนี้ครับ มีบ้างเล็กน้อยนะฮะ ได้ใช้เทนเดอร์กำจัดไปเมื่อก่อนที่จะทำนาแล้วก็ อันนี้เป็นข้าวกขสิบห้านะฮะกขสิบห้าตอนนี้อายุข้าวได้อยู่ที่ เดือน สามเดือนแล้วครับ กำลังจะเข้าสี่เดือนจะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับกขสิบห้านี่เป็นข้าวอายุสั้นนะครับผม อันนี้ล้มบ้างนะฮะเพราะว่าลมพายุเข้า และอย่างน้ำขังตลอดนะครับเนี่ยครับ น้ำนี่ขังตลอดเวลาเลยครับในนาที่นี่ ส่วนทางนี้เป็นนาของ คน ใกล้เคียงนะครับที่ไม่ได้ใช้เทนเดอร์นะครับตอนนี้ก็ออกรวงมาบ้างนะครับแต่รวงก็ แบบนี้ครับรวงเล็กๆนะครับแล้วก็ข้าวหางเต็มเลยนะครับ ข้าวดีข้าวหางขึ้นมาเต็มเลยครับเนี่ยกำลังออกรวงกันครับ ที่ออกรวงมานี่ไม่ใช่ข้าวไม่มีข้าวดีเลยครับมีแต่ข้าวหางนะฮะ แล้วก็เจอโรคนะครับเป็นโรค เพลี้ยกระโดดแล้วก็เพลี้ยจักจั่นบ้างนะครับเพลี้ยจักจั่น ปีกลายหยักนะครับผมมาดูดกินน้ำเลี้ยงเลยทำให้เกิด มีบางจุดที่ทำให้แบบ ใบเหลืองๆซีดๆหรืออาจจะเป็นใบที่ตายแล้วครับผม นะครับ แต่ตรงนี้เป็นนาของพ่อประเสริฐ ได้ใช้ หลังจากที่ย่อยสลายข้าวข้าวดีดด้วยเทนเดอร์ไปแล้ว คือสิบเก้าไร่นี่คุณพ่อใช้หนึ่งลังเลยนะครับคือสิบสองขวดเทนเดอร์นะครับ ย่อยสลาย เดี๋ยวให้ดูเป็นภาพแบบธรรมชาติเลยนะครับไม่ make ไม่เอา มาหลอกกันว่าตรงนั้นสวยๆค่อยไปถ่ายตรงนี้ไม่สวยไม่ถ่ายผมถ่ายให้หมดเลยครับให้ดูเลยครับเปรียบเทียบเพราะธรรมชาติยังไงคือก็คือธรรมชาติครับ ธรรมชาติยังไงก็คือธรรมชาติอยู่ดีนะครับผม ปุ๋ยทุกอย่างไม่ใช่ปุ๋ยเทวดาไม่ใช่ปุ๋ยนั่นแต่ว่าถ้าเราให้อาหารแร่ธาตุอาหารที่ครบ ต้นข้าวก็จะมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็มีภูมิต้านทาน ป้องกันตัวเองป้องกัน <coughs> โรคป้องกันโรคป้องกันแมลงพวกนี้ครับ อ่าเนี่ยครับนกบินขึ้น อ่านี่ครับ อันนี้ก็คือ จุดที่ ลมพัดล้มเล็กน้อยนะครับตรงโน้นครับ ตรงริมคะนาโน้นครับ แต่ตรงนี้คือจากนี้ไปตรงสุดโน้นนั้น ไม่มีเลยครับ ข้าวไม่ล้มเลยครับ ข้าวตั้งสวยงามเลยครับ ออกรวงดีมากเลยครับ ตอนนี้ครับผม เนี่ยครับกำลังเป็นเกสรอยู่ครับ หลังจากที่ใช้เทนเดอร์ย่อยไปแล้วก็ได้ใช้ เรดลาวานะครับแร่ภูเขาไฟเรดลาวา มาหว่านนะครับผมยี่สิบกระสอบ ผสมยูเรีย ห้ากิโลต่อหนึ่งกระสอบของเรดลาวานะครับ ก็เนี่ยครับผม ยูเรียสองกระสอบนะครับ ตีเฉลี่ยแล้วนายี่สิบไร่สิบเก้าไร่นี่ครับ ข้าวขึ้นสวยมากเลยครับผม ออกรวงกำลังเริ่มออกรวงกันนะครับเนี่ยครับกำลังเป็นเกสรกันเลยครับผม รวงสวยงามต้นตั้งใบเขียวดีครับแมลงไม่มารบกวนนะครับ เนี่ยครับใบธงเขียวตั้งเลยครับ สวยงามครับผมเมื่อก่อนนี้ สิบเก้าไร่ได้สิบได้สองตันครึ่งนี่ถือว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม ข้าวดีขึ้นเต็มเลยครับมองหาข้าวดีข้าวดีไม่เจอเลยครับมีแต่ข้าวดีแต่ตอนนี้นี่คือ ข้าวดีดมีบ้างแต่ลดลงเยอะเลยครับ ตอนนี้ข้าวดีๆขึ้นมาเต็มเลยคนที่ผ่านไปผ่านมาเมื่อก่อนเขาบอกว่า ดีขึ้นเยอะเลยครับหลังจากที่ใช้เทนเดอร์ย่อยสลายข้าวดีดไปแล้ว แล้วก็มาใช้ตัวเรดลาวา มาหว่านเพื่อ ป้องกันการแย่งอาหารของข้าวดีด เพราะว่าข้าวดีดเขาจะกินเคมีครับ แต่พวกข้าวดีๆเขาจะชอบกิน เรดลาวาหรือเป็นใบหยกนะครับแต่ตัวนี้ใช้เรดลาวาครับผมแร่ภูเขาไฟครับมีแร่ธาตุอาหารครบแล้วก็ตาม ตามด้วยกิ่งทองนะครับเป็นฮอร์โมน กิ่งทองนาโนเอนไซม์นะครับผม เพิ่มแร่ธาตุอาหารทางใบนะครับ เนี่ยครับผมสวยงามมากเลยครับ โอ้โหสุดยอดครับผม นี่คือผลงานเดี๋ยว อีกประมาณสักช่วงปลายเดือนตุลานะครับ น่าจะได้เก็บเกี่ยวเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เก็บเกี่ยวแล้วได้เยอะไหม เปรียบเทียบจากเมื่อก่อนที่ ได้สองตันครึ่ง กับ ครั้งนี้ที่ใช้ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทกิ่งทองใบหยกนำโชคนะครับ ได้ใช้เรดลาวาแร่ภูเขาไฟเรดลาวาแล้วก็ฮอร์โมนกิ่งทองนาโนเอนไซม์นะครับผม แล้วก็ก่อนที่จะทำนาก็ใช้ก่อนที่จะทำนาก็ใช้ เทนเดอร์ในการย่อยสลายข้าวดีข้าวเด้งตอซังฟางข้าวนะครับ ตัวนี้คือใช้สาม สามตัวนะครับของบริษัทเรา อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าวันที่เก็บเกี่ยวแล้วผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ อ๋อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แล้วกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ